เอาปืนให้แม่ ปานเทพ ปล่อยปืนให้แม่
ผมบอกว่าอย่าเลยครับ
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 เอาปืนให้แม่ ปานเทพ ปล่อยปืนให้แม่
ผมบอกว่าอย่าเลยครับ